มิกกี้คะเดี๋ยวเราจะไปไหนกันคะ
ไปปล่อยปู
ที่ริมทะเลใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน มีปู
คนที่ยังไม่เคยมานะคะปูม้าใช้ผ้าเช็ดใช้ปากกาเขียนชื่อเขียนวันที่นะ
ค่ะ
เขียนในลักษณะนี้เลย เขียนเสร็จแล้วเราก็ตัดหนังยาง ตัดหนังยางใส่กระป๋องนะคะ ส่วนแมงดาทะเล แมงดาทะเลเหมือนกัน แมงแมงดาทะเลเขียนในลักษณะนี้ใช้ผ้าเช็ดใช้ปากกาเขียนชื่อให้เป็นในลักษณะนี้แล้วเราก็จับหางแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปปล่อยในน้ำลึก
ค่ะ
เขียนแบบนี้นะคะ นี่คือตัวอย่าง หอยก็จับโยนลงทะเลได้เลยนะคะ มันเป็นหอยมะระพี่เวลาปล่อย ปล่อยหอยต้องปาไปไกลๆนะ
อ๋อต้องโยนไปไกล
ต้องโยนไปไกลๆใช่
ๆมีหอยด้วยค่ะอุ้ยดูดูน้องไม่กลัวเลยมิกกี้น้องเก่งมาก
อ่ะ
กี่น้อง
บ้านไหนเอาแมงดามั่ง
แม่แมงดา
เอาไหมเอาแมงดาไหม
แมงดาตัวหนึ่งก็ได้
เท้าเนี่ยไม่จับลูก
เอาแมงดาหนึ่งตัว
ระวังแมงดาทิ่มเท้า
นี่
จับหางเลยพี่ อย่าเดี๋ยวแมงดามันจะทิ่มหางไงเดี๋ยวมันจะทิ่มทิ่มแล้วปวดเลย
อ่ะเดี๋ยวเราจะปล่อยแมงดา ค่ะ ต้องจับแมงดาต้องระวังด้วยนะคะ
จะจะ แมงดาตัว
ให้พ่อแม่จับ
ลูกเจ็บ อ่ะหยิบเลยจับเลยค่ะ จับเลยพี่
ป้าไปไหน
นี่ดูพี่เขาจับมิกกี้
หอยนี่ต้องใส่
ขอปูอีกหนึ่งถังครับ
ปลาได้เลย
นะคะ อ่ะมิกอาปา
ต้องเอายางออกไหมคะ เตนมานี่เตน
นี่มิกกี้มันไม่อันตรายค่ะ เพราะว่ามัดเชือกมัดยางไว้แล้วค่ะ แล้วก็มีหอย
ถ้ามันไม่อยู่ในน้ำอ่ะ
อ่ะไป
มันก็ไม่กระดุกกระดิก
อ่ะฮะ
ตัดค่ะแต่ต้องใช้ผ้าเช็ดใช้ปากกาเขียน
ใช่ค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ให้พ่อพ่อถือหน่อยป้าป้าโอ้โหตอนนี้วุ่นวายมากนะคะ ทุกคนอยากปล่อยกันนะคะ นี่ในอ่างมันตัวใหญ่มาก อ๋อ ดูสิ
หยิบได้ค่ะหยิบได้อ่ะอันนี้ไปได้
ค่ะ ไป เดี๋ยวเราไปปล่อยปูกับหอยกัน
เนี่ยในกระป๋องเนี่ยเอาไปได้เลย
กี้ไปเอาปูมาปล่อยอีกไหม
เนี่ยค่ะหยิบได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาได้แมงดาเสร็จเราก็มาจะเราก็มาเขียนนะคะ ป้าเขียนว่าอะไรอ่ะ
ธนาคารปูม้าเขาตะเกียบ
ธนาคารปูม้าเขาตะเกียบ
แล้วต้องเขียนในนั้นด้วยปะ
นี่
สัญลักษณ์
เขียนชื่อ อ่า เขียนที่เป็นมงคลนะคะ
อ๋อ
อ๋อ <laughs> ระวังลูกตาแมงดาด้วย ที่หนึ่งพ่อมาเขียนเลย
ป้าเช็ดยัง
พ่อมาเขียนเฮ้ยเมื่อกี้ดูที่พ่อถือมาสิ <laughs> ต้องเช็ดมันก่อนไม่งั้นจะเขียนไม่ได้
อ่าก็ปูเขียนได้เลยแล้วก็เดี๋ยวค่อยตัดยาง
เดี๋ยวพ่อเป็นคนเขียนแล้วกัน เพราะว่ามิกิกลัวตอนนี้ มิกิดูดู อ่ะป้าเขียนเสร็จแล้ว รู้
อันนี้ตัดตัดอะไร
อ่ะพ่อเขียน ไม่ต้องเดี๋ยวมาตัดนี่อ่ะเดี๋ยวได้กลับมาเดี๋ยวเราต้องรีบไปปล่อยแล้วเดี๋ยวปูเขาต้องรีบลงน้ำ
ไม่เขาไม่เดินแล้ว
นี่มันเดินใหญ่เลยไม่อยากลงทะเลแล้วมิกี่สองตัวเนี้ย
อ่ะไป ไปอ่ะ
ไปเราไปปล่อยกัน
เดี๋ยวปล่อยแมงดาลงน้ำลึกระดับหัวเข่านะคะ ส่วนปูม้าทุกตัวต้องตัดหนังยาง หลังจากนั้นปล่อยสัตว์พวกนี้ลงน้ำลึกระดับหัวเข่าแล้ว เราจะต้องเดินกลับมาที่ซาเล้งนะคะ คุณลุงจะขับซาเล้งลงไปให้เราตักลูกปูปล่อยที่น้ำตื้นชายฝั่ง
อ่าไปค่ะ เตรียมตัวนะคะเราไม่ต้องกลัวอ่ะจับมือแม่ไว้อ่ะอ่ะเตรียมเดี๋ยวมิกี่ถือกระป๋องปูแล้วกันนะให้ให้ป้ากับพ่อพ่อขอดูใกล้ๆหน่อย ไป ไปปล่อยที่น้ำลึกค่ะไปว้าว
ใช่
พ่อดูมิกี่สิ
ทำ ทำน้องไปปล่อยกัน
มิกี่ มิกี่กลัวแมงดา
<laughs>
แม่ถือกระป๋องปูไปด้วย
พี่ไปปล่อยหอยไหมลูกเอาหอยไปเฟี้ยง
แม่ถือสองแม่ถือสองกระป๋องนี้ไปด้วย อ่ะไปเดี๋ยวเราเดินลงไปทะเลกันค่ะกระป๋องปูได้ถือเองก็ได้
ถือกระป๋องไปได้ไหม
มิกี่ถือกระป๋อง เจ้าปูหน่อยได้ไหม
ต้องตัดยาง
มาได้ค่ะ
ไปตัดเถอะ
มิกกี้อุ้ยนี่นะคะทุกคนมาเตรียม ไม่เป็นไรค่ะ เราจะไปปล่อยปูแล้วก็เจ้าแมงดากันนะคะ ดูไม่เป็นไรเข้าเท้าก็ไม่เป็นไรเห็นไหมดูพี่เขาสิ มิกกี้กล้าจับไหมเอ้ยนี่มิกกี้มีปูตัวเล็กๆเต็มเลยโอ้โหเนี่ยมิกกี้ตรงเนี้ย เต็มเลยอะ อุ้ยเต็มเลยเห็นไหมอุ้ยเขาขุดทรายออกมากลมๆเต็มเลยมิกกี้ตรงเนี้ย
ไข่ปูเต็มเลยลูกเนี่ย
พ่อแม่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะจุดปล่อยปูใช่ไหมธนาคารปูใช่ไหม
ใช่ใช่ธนาคารปู
เขาจะมีปล่อยประจำทุกมีทุกวันเสาร์ใช่ไหมมิกกี้ถอดรองเท้า
ทุกวันทุกวันเก้าเก้าโมงเช้า
มีทุกวัน เก้าโมงเช้าใช่ไหมโอเค อ่ามิกกี้ถอดรองเท้าเลยลูกมิกกี้ถอด
เก๊เก๊เก๊เสื้อกีมันเปียกไหมอ่ะ
พ่อขอ ไม่เปียกค่ะค่อยๆเดินพ่อโชว์หน่อยเดี๋ยวถือกรรไกรให้
ถ้ามันเปียกอ่ะ
ป้าชูหน่อย ชูชูแมงดาหน่อยนี่แม่ขอดูแมงดาหน่อย มันยังเป็นอยู่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปปล่อยกันนะคะ
ถ้าเสื้อกีเปียกอ่ะ
อ่ะมิกกี้ไม่เป็นไรเอาไปไปเลยมิกกี้ถอดรองเท้า มิกกี้รอตรงนี้ก็ได้ค่ะ มิกกี้ทำไมไม่กล้าปล่อยล่ะกลัวเหรอกล้าจับไหม
เฟี้ยงหอยได้ไหม เนี่ยเนี่ยจับแล้วเฟี้ยงไกลๆได้ไหม
อ่ะถอดรองเท้าไว้ถอดรองเท้ามาเดินไปกับพ่อแม่ตรงนี้ค่ะแค่ตรงนี้ก็ได้ไป
ได้นะ
ไปเราไปปล่อยกันค่ะป้าไปแล้วค่ะอธิษฐานด้วยนะแม่อธิษฐานด้วยนะ
แม่ถือกระป๋อง
อธิษฐาน
ถืออะไร
ไว้ก่อนกระป๋องกระป๋อง
กระป๋องฮะ
แม่แกอธิษฐานไม่เป็นอ่ะ
ก็อธิษฐานขอให้เจ้านี่ดูพ่อดูพ่อบอกว่าขอให้เจ้าแมงดาไปอยู่กลางทะเลไกลๆเลยห้ามโดนจับมานะ ขอให้โชคดีโอเคไหม ขอให้เจ้าแมงดาโชคดีแล้วก็แคปโชคดีมิกกี้ถือตัวหอยไว้กันหอยมันไม่อันตรายตัวเล็กอะ่ะ
นะ
เหมือนไอ้นี่ไงหอยทากที่มิกกี้ชอบจับไงเอาเร็ว
แบบไอติมเหรอ ไอติม
ใช่ค่ะแบบเพื่อนอ่าใช่หนูหยิบมาตัวเล็กตัวหนึ่งอ่ะหยิบเจ้าหอยมาคนเก่งเร็วๆหยิบได้เลยอ่ะแม่หยิบให้
วางบนแผงเลย แม่แม่อยู่ให้ให้หน่อย
อ่ะนี่เอาหอยไปด้วยตัวหนึ่งถือไปเลย โอเคเก่งมากมิกกี้กล้าจับแล้วค่ะทุกคนอ่ะไป เดินไปเลยค่ะดูป้าลงไปแล้วป้าลงไปแล้ว อ่ะจับชุดกระโปรงเลยระวังชุดเปียกค่ะ
ไหนอ่ะ
อ่ะลงไปเลย
ตรงนี้น้ำไม่ลึกเลย
อ่ะอุ้ยน้ำมันแบบเดิน
ใช่
แล้วตรงนั้นอะไรอ่ะสีดำๆอ่ะ
ง่ายๆมากเลยมิกกี้
ใสอยู่นะ
น้ำใสมากเลยค่ะทุกคน
ไปตรงนู้นแล้วเฟี้ยงเลยนะมิกกี้หอยเขาให้เฟี้ยงลูก
โอ้มีคนมาปล่อยเต็มเลยนะคะ
เอามิกี่พอก็ได้ลูก
อุ้ยมิกกี้หอยหอยตกไปแล้ว
เอาไม่เป็นไร
จับใหม่จับใหม่ อ่ะจับใหม่ อะไรเดินไปกับพ่อแม่เลย อ่ะค่อยๆเดิน โอ้ยเห็นพุงหมดแล้วค่ะ
เอาพอพอก็ได้ลูกเดี๋ยวเปียก
อ่ะปล่อยตรงนี้อ่ะพ่อค่อยๆปล่อย
มิกกี้มิกกี้
พ่อมาใกล้ๆพ่อแมน
มิกกี้นี่พ่อจะปล่อยแมงดาแล้ว
เอ้ยมิกกี้มาใกล้ๆพ่อแมน ระวังอ่ะมิกกี้มาดูมาดูมิกกี้มาดูมาตรงนี้เดี๋ยวมัน
มาดูเดี๋ยวเขาจะไปทางนู้น
เดี๋ยวเขาจะว่ายไปข้างหน้ามิกกี้กลัวนะคะ อ่าพ่อแม่จะปล่อยแล้วค่ะบ๊ายบายอ่ะหยุดมิกกี้อย่าลงไปลึกมานี่ เอามิกกี้ อ่ะดูแมงดูเจ้าแมงดา
ไป
บายบาย ไม่มามิกกี้นี่ค่ะเขาไปแล้วค่ะบ๊ายบายโชคดีนะคะ พ่อเขียนหัวใจไปด้วยนะมีหัวใจด้วย
ให้พ่อเพียงให้นะ
บายบาย บายบาย
อย่างนี้ไปเลย โอเคนะแรงๆนะ
มิกกี้เขาจะไปแล้วดูสินี่เขาจะไปแล้ว รอก่อน
ใช่แรงๆเลย
พ่อพ่อเอามือ
ไม่ตายไม่ตาย
อุ้ยเขากระดกหางกระดกหางชี้แล้วมิกกี้ดูดิอุ้ยอุ้ยแมน
บิดขี้เกียจบิดขี้เกียจอยู่
<laughs> มันกำลัง สตาร์ทอยู่สตาร์ทอยู่
เพียงเลยมิกกี้
พ่อเอามือเขี่ยๆหน่อย
โอ้
<laughs> มิกกี้เคลี้ยงหอยใช่ไหม
เขาเพียงให้นะ
เอาเจ้าแมงดาก็ยังไม่ไปนะคะ อ่าพ่อแมนเคลี้ยงเลย
มิกกี้ นี่ นี่
พ่อเคลี้ยงเลย
หนึ่งสอง
ปู อ่าค่ะแล้วปูปล่อยตอนไหน
คุณปล่อยได้เลย
อ่าพ่อตัดปูต่อไปค่ะปล่อยปู เจ้าแมงดาก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะมันไม่ยอมไปมันรักแม่แน่เลย อันนั้นตัวอะไรอ่ะมัน ค่อยๆตัดอ่ะระวังขาเขาขาด มิกกี้พ่อแม่จะปล่อยปูแล้ว
แมนด้วย
อะไรคะ
เดี๋ยวไปสเปน
สไปเดอร์แมนเป็นปูเหรอ
อ้าวเปียกไปแล้วหนึ่ง
ดึงดึงจับกระโปรงไว้ป้าเอากระโปรงให้หน่อย มิกกี้มาดู ตืดตืดตืดโอ้โหพ่อแมนตักไงโอ้เอายางออกมาด้วยแมนยางยาง
ม้า
แมน
ขี่ม้ามา
ปู
นี่ไง
มิกกี้สงสัยเจ้าปูมันจะไม่ไปต่อแหละตัวเนี้ย
ไป
ไปไหมว่ายไหมอ๋อมันกำลังซึมซับกับน้ำทะเลอยู่เก็บยางด้วยยางเก็บมา นี่ไงมันว่ายไปแล้วมิกกี้ นี่มันอยู่ใกล้กันเลยค่ะเจ้าปูกับเจ้าแมงดาอุ้ยมันยกกล้ามใหญ่เลยมันบอกว่าขอบคุณนะที่มาปล่อยเรามิกกี้
บ๊ายบาย
มิกกี้บ๊ายบายเจ้าปูสิบ๊ายบาย นี่นะคะ เจ้าปูไปสู่ทะเลโลกกว้างนะคะทุกคน
มันอยู่ด้วยกันเลยอ่ะ
อะไรคะ
มันอยู่ด้วยกันเลย ไม่รู้สิ
อ่ะมิกกี้ โอ้มีเจ้าม้ามาเดินนะคะ
คุณลุงให้ตักให้ตักไข่ปูมา
อ่ะมิกกี้ไปตักไข่ปูอ่ะตามป้าไปเอากระป๋องไปลูกหนูเอากระป๋องไปค่ะไปเก่งมากไปเลยค่ะ มีไข่ปูอีกเหรอ อ่ะหนูค่อยๆเดินตามป้าเดินไป ไหนดูซิ ไหนไข่
อ่ะไป
โอ้ไข่ปูเต็มเลยมิกกี้
เอาไม่อยู่
เห็นไหมคะมันจะเป็นแบบ
ลงไปนิดนึงระดับ
เล็กๆเล็กๆโอ้ไข่เยอะมากไข่ปูไข่ปู
ไข่มันลูกไข่
ไหนไม่ใช่ไข่ปู
มันจะเป็นนี่ค่ะ
ไข่ไข่ไข่
เนี่ยค่ะเล็กๆเล็กๆเนี่ยค่ะละเอียดละเอียดเนี่ยค่ะเม็ดกลมๆอันเล็กๆมิกกี้เห็นไหม
หนักอ่ะ
ไข่ปูอัพไปแม่ช่วยไปเดินไปหาพ่อแม่เลยอันนี้มิกกี้รู้ไหมว่า
หนักอ่ะ
ไข่ปูประมาณเยอะมากถ้ามันออกมาก็คือแบบ
เป็นร้อยร้อยร้อยตัวพันพันตัว
เป็นพันๆ เป็นพันๆตัวเลยอะค่ะโอ้ยสนุกแล้วมิกกี้สนุกแล้วไปยังอ่ะปูกับแมงดาไปยัง ยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยมันกำลังอึนอยู่มิกกี้เอ้า กี่คะปล่อยเลยค่ะ นี่ กลัวอะไรเอานี่ค่ะ
เทเลยเหรอ
เทตรงป้าเดือนเดินมาลึกๆหน่อย
เร็วแล้ว
เจ้าปูมันเดินไปแล้วหนุนเดินไปนู่นแล้วมิกกี้ปูมันเดินไปนู่นแล้ว
ปูมันเร็วแล้ว
แต่แมงดาเขายังอึนอยู่เลยค่ะ
ไม่ไม่แมงดามันขุดดิน
อ๋อเขามุดดินอ่ะมิกกี้เทไข่ปูเร็วค่ะ
มุดตาย เนี่ยปูก็มุดแล้ว
เออมุดทราย กี่ไปเดินไปหาป้า อ่ะแม่ไปปล่อยเองนะ
ไม่
อ่ะ ฮะ เดินมาตรงนี้ไม่มีอะไรค่ะตรงนี้มีแต่ทรายมิกกี้กลัวกลัวอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
ตรงนี้มีอะไรไหม
ตรงนี้น้ำทะเลใสมาก
แล้วตรงนี้มีอะไรไหม
ไปไปไม่มีไม่มีอ่ะปล่อยตรงนี้อ่ะหนูปล่อยหนูปล่อยหนูเทเลย
เอาไป เทเลยลูกเทเลย
ตรงนี้มีอะไรไหมอ่ะ
ไม่มีนี่ไงแม่เช็คให้แล้วไม่มีอ่ะเทค่อยๆเทช้าๆอ่าเราปล่อยไข่ปูกันนะคะ
เทขาขาโท
เป็น <laughs> เป็นพันๆตัวบ๊ายบายอ่ะกวักกวักน้ำมัน ลอยออกไปเลยนะลอยออกไปเลยนะ อีกไหมคะ พอไหมพอไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะเอากระป๋องไปเก็บให้คุณลุงด้วยค่ะ พอไหมพอไหมคะ อ่า ตอนนี้เราปล่อย สัตว์ทะเลเสร็จแล้วนะคะทุกคน
ฮ่าฮ่า
ตรงนี้เป็นธนาคารปูนะคะ เพื่อนๆมากันได้นะคะ ตรงนี้มิกกี้โอเคไหมสนุกไหมคะ ตรงนี้ เราได้ปล่อยตัวอะไรบ้างคะ เราปล่อย
นัวมา
ไหมอ๋อ บานาน่าโบ๊ท ตอนเช้าๆมาปล่อยกันได้นะคะนี่นะคะทุกคน อ่ะไปวางมิกกี้ไปวางไปวางกระป๋องเก็บให้คุณลุงให้คุณยายเขา เดี๋ยวแม่ไปเทอีกกระป๋องนึงได้ไหม ไปเทเท เพราะไข่เยอะมากขอบคุณค่ะ มิกกี้ปล่อย มิกกี้
อยากกดทรายอ่ะ
มิกกี้ไข่ปูอันนี้เยอะมากเลยนะคะ ดูสิเห็นไหมดูสิ อันนี้เยอะมากๆเลยเห็นไหมทุกคน เป็นพันๆหมื่นๆเลยค่ะแม่ไปปล่อยก่อนนะ
ปล่อยเอง
อ่ะไปด้วยกันนะ
เดี๋ยวจะ
ไปเลยค่ะ
น่า
ไม่เป็นไรเดินไปเลยหนักก็ไม่เป็นไรอดทน
ถ้ามันหกอ่ะ
อ่ะไปไปตรงแค่ อ่ะไปเลยค่ะ เดินไปเลย
ตรงนี้เหรอ
อ่าค่ะ ไปเลยค่ะ ปล่อยปล่อยต่ำๆหน่อยก็ได้ลูก เทเทเลยค่ะโอ้โอเค ไปเก็บให้คุณยายค่ะ
อ่ะ
เก่งมาก
ไปไว้สิลูกไว้ให้คุณตา
เอาไปเก็บเลยค่ะ อ่าตอนนี้เราปล่อยเสร็จแล้วนะคะทุกคน อาว่าค่ะเก็บของ
แม็กมาไปดิลูก
ถ่ายเป็นวิดีโอสิลองไปขยายดูนะ
อ่าหนู
อีกไหมคะอ่ะอ่ะช่วยคุณยายปล่อยมาเร็วมิกกี้อีกหนึ่งกระป๋องไปปล่อยช่วยคุณยายปล่อยให้หมดเลยค่ะ เยอะมากเลยค่ะไข่ปูมิกกี้ปล่อยลึกๆหน่อยน้ำลึกๆหน่อยอ่ะไปลึกๆเลยครับ ปล่อยไปเลย
ตรงไหน
เนี่ยปล่อยอุ้ยมิกกี้มีปลาตัวเล็กๆเต็ม อ่ะเทเลยค่ะเทเลยค่ะ
เฮ้ยเขาอยู่ตรงปลาตัวเล็กนะเจ้าปู
โอเค มิกกี้บอกไข่ปูว่าอะไรนะ บอกเจ้าปูว่าอะไรนะคะ เอาไปปล่อยเลยค่ะ โหเราเมื่อกี้สนุกเลยนะคะทุกคน ได้เล่นน้ำไปในตัวด้วยเอาเก็บกระป๋องค่ะเก็บกระป๋องให้คุณยาย ตรงนู้นมีนะคะไม่กี่ไปปล่อยไหมเอาอีกไหมปล่อยอีกไหม ในกระป๋องเอาไปหยิบมาเลยค่ะไปเดินไปฝั่งนู้นค่ะมา
ปอยตรงปอยให้พ้นหน้ามาแล้วต้อง ไม่เอากลับกลับ
หนู
ใครจะยกถังได้เลยนะ
ไปช่วยคุณยายปล่อยไปสองกระป๋องเลยไปเลยค่ะ
อ่ะ ถังให้ได้เลย
อ่ะระวัง ไปเดินไปเลยค่ะ โหพี่เขาบอก พี่เขาปล่อยถังใหญ่เลยนะไป
เทไปเลย
มาค่ะ อันนี้เทหมดถังเลยนะคะ ดีไหม เทเลยค่ะ เทเลยเทเลย
ตรงไหนอ่ะ
เทตรงนี้ก็ได้ค่ะอ่ะแม่วางไว้เมื่อกี้ก็เป็นคนเท
ที่ในนี้เหรอ
เทเลยเทลงทะเลสิคะ อ่ะเทเลยค่ะ ว้าวอันนี้เราปล่อยไข่ปูกันอยู่นะคะทุกคนมิกกี้ปล่อยหลายถังมากมิกกี้ล้างถังถังหน่อยเดี๋ยวเผื่อไข่มันติดไว้ เนี่ยเนี่ย เจ้าปูจะได้ออกไข่แล้วก็โตตัวโตๆนะคะอยู่ในทะเลเยอะๆเลยโอเคมีทรายไหมคะเอาทรายออกด้วย โอเคเอาไปคืนคุณยายค่ะอ่ะไปคืนคุณยายค่ะ โอเคเก็บหมดแล้วค่ะ ปล่อยเกลี้ยงแล้วค่ะ วางเลยค่ะ มามานะคะสนุกไหมคะ
เล่นน้ำอ่ะ
มิกกี้ฮะ
อยากเล่นน้ำอ่ะ
เดี๋ยวไปเล่นตรงที่พักสนุกไหมคะโอ้ย ชอบไหมคะมิกกี้ตรงนี้โอเคไหมใช่ไหม
แม่ปู
ไหนโอ้เจอปูอีกแล้วนะคะอุ้ยมิกกี้ปูเอาเจอปู มิกกี้บอกให้เพื่อนๆมาปล่อยปูทะเลกันได้นะคะมาปล่อยสัตว์ทะเลตรงนี้กันได้นะคะ
ค่ะขุดปูมาเลยขุด ขุด
ฮึ
เราต้องขุด
เท้าไหมมิกกี้ น้ำใสมากนะคะทุกทุกคนตรงนี้ โอ้ยมิกกี้มีปลามาเต็มเลย เนี่ยมีปลาว่ายเต็มเลยค่ะมาดูสิ เต็มเลย โอเคเดี๋ยวเราไป ที่พักกันต่อดีกว่ามิกกี้ปะ
ถ้าขุดทรายอ่ะ
เดี๋ยวไปขุดตรงหน้าหน้าที่พักเรานะคะบ๊ายบายทุกคนก่อนบ๊ายบาย